ผมว่าดำเนี่ยขาดทุน
เอาละ พี่ก็เห็นมาปิดวิดีโอว่าคุยได้แต่มันคุยไม่ได้
แต่ ขาวตรงนี้ก็ขาดทุนเหมือนกัน คือกลุ่มนี้ตอนนี้บวกกันมาแล้วเนี่ยเหมือนแลกกันกินน่ะ แต่ในเวลักษณะนี้เนี่ยโห
เอา
ถ้าขาวกลุ่มนี้ตายเนี่ยครูแอลเหนื่อยนะ
ไม่อาบน้ำแน่เลย
ถ้ากลุ่มนี้ตายนี่แย่เลย
คือไปแบบ
บอกได้เลยว่าแย่
หาหมอแล้วไม่
ถ้าตายนะ ต้องดูว่าตายหรือเปล่า มาดูแต้มง่ายๆ สมมติถ้ามันตาย
ใช่ไหม
เขาบอกใกล้ๆกันตอนนี้แก้แต้มใกล้ๆกัน
เออ
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมาเป็นเหตุการณ์นี้
อะไรนะ
เอามาดูพร้อมกัน
น้องใช่ไหม
ตอนต้นเกมเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ ขาวตีเลยนะครับ ขาวอาศัยความเก่าบวกก่อนเลย
แต่อย่างเดียวที่ผมรู้แล้วมัน
นะครับ
รู้ได้ใน YouTube Short ที่มามันแบบ
แล้วก็ทิ้งมือมาเดินที่นี่ ดำเลือกโจมตี
แล้วก็อันนี้
ตรงนี้ขาวอาจจะสำหรับครูจักรคิดว่าครูแอลน่าจะเดิน
ดูเจอ
อะไรนะ
ไม่ค่อยดีตรงนี้น่าจะต้องหนีบ
คลิปนี้แม่ดูเจออะไร
สักแห่งหนึ่ง บริเวณที่เดินได้คือยังไงก็ต้องหนีบ เพราะหนีบมันได้ผล2เท่า
เราไม่รู้จัก
แต่แถวนี้เดินได้หมดเลย บริเวณพวกนี้เดินได้หมดเลยครับ เดินได้หมดเลย
เรา
คือเม็ดนี้
รู้จักออลเ
นะ ดำก็เดินไม่ดี ดำก็ต้องเดินที่ไหนรู้ไหมฮะ เดินบริเวณที่ดำเดินได้เนี่ย ก็จะมีเดินโจมตีที่นี่ หรือ ผู้จัดคิดว่าอีกเม็ดนึงก็คือเดินแถวๆนี้ คือเดินโจมตีคือต้องโจมตีขาว3เม็ดนี้ หรือเดินห่างๆออกมาอย่างนี้ เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ทั้งหมดนะ เดี๋ยวเปิด AI ให้ดูควบคู่กันไป แต่ทีนี้ในเวนี้คือเดินที่นี่ปุ๊บครูแอลเลือกเดินง่ายๆให้เขาเดินมายืนที่นี่ สิ่งสำคัญคือตอนที่เดินที่นี่ปุ๊บเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าตรงนี้ มันเริ่มอ่อนแอ เพราะมันยืนด้วยขาสองข้างที่แข็งแรงไม่ได้ คือหลักการคิดคือถ้าเขาจะเดินยืน